สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด็ดเลขเด่นเลขบนสูตรเป็น2สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็น10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง2ครั้งบวกหน่วยล่างค่ะ สูตรที่2จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อย2ครั้งค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย อย่างสูตรนี้นะคะที่เข้ามาแล้วเต็มๆในงวดที่แล้วค่ะ เอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 0 บวก 6 บวก 7 บวก 7 บวก 1 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 21 นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 9 บวก 8 บวก 4 บวก 9 บวก 9 ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะเท่ากับ 39 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 9 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ผ่านมาที่เราคำนวณได้ก็จะได้เป็น 19 ค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะที่เข้าเต็มๆในงวดที่ผ่านมาค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนออกเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ 16 พฤษภาคม 2566 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 1 บวก 9 บวก 6 บวก 6 บวก 5 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 27 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 7 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 8 บวก 4 บวก 3 บวก 0 บวก 0 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 15 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 5 นะคะ และเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ 16 พฤษภาคม 2566 เลขเด็ดที่เราคำนวณได้ก็จะได้เป็น 75 ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังก็จะได้เป็น 57 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดได้ไป ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดไทยเด็ดมาเลจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย